สูงเท่าไหร่วะนี่ 142 โอ้ สันเพิ่งถ่าย ย่อย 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 ย่อ แต่มันแห้งบ่ยาวปานใด แม่ดากเต็มอยู่ บ่ขึ้นบ่ บ่ได้สมบ่
มันขึ้นอยู่
นี่ตัวแรก
กำลังเริ่มใหญ่ขึ้นเลยล่ะ
ตัวที่สองเป็นตัวนั้น
เออ
นี่
โอ้ย แกะคือหยังนี่ มาใหม่ๆ
โอ้ ตัวนี้บ่แคะ
นี่แหละ มันเสียไปเป็น จะว่า เออ มีบุญรอด ได้คืนมา เดือนกับ 6 มื้อ
เออ เดี๋ยวต้องเบิ่งท้าย
บุญรอด
บุญรอดเบิ่งท้ายแน่ เบิ่งเนื้อแน่
ยาวอยู่
โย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  เออ ท้าย บุญรอด โอ้ บุญรอดยาวอยู่ แต่บ่เต็มปานใด โอ้
มีแต่ตัวใหญ่เอาไป
ครับ
ลูกบ่ให้เลี้ยงนะ
อ๋อ แม่นอยู่ดอก อายุหลายแล้ว
บ่ดื้อหรอก
โอ้ย ถ้าบางคอกนี่คักอยู่ 160 เนี่ย เดี๋ยว 40,000 ผู้ เอาออก เอาซ้ำแฮงเจ้าของมันจะบ่เมื่อย เอาไปก่อน
เออ
ให้ยายเฮ็ดเวียกก่อน <laughs> เรากำลังสับหญ้าอยู่ สูง หนึ่ง สอง สาม ประมาณเมตร ตัวผู้แบงกัส นี่ ราคา 8,000 บาท
แต่ว่านั้นน่ะ 30,000 ได้ก็จะให้ 30,000 บาท บางขอเอา
นะครับ ล้นเลยนะครับนะ นี่ อ้วนๆ เป็นชาโลเล่ เป็นบราหมันมื้อนี้ เป็นไทยกลางมื้อนี้ นี่ไทยกลางนะครับ นี่ใกล้ๆ ผมนี่ ก็ได้ขายหมดนะครับ นะ งัวผู้ งัวผู้เวียดก็ซื้อกันพี่น้องครับ ถ้าผู้แบบเนื้อหลายๆ นะครับนะ เวียดนามเพิ่นก็ซื้อกันนะครับ อย่าง โอ้ อ้วนๆ อ้วนๆ ควายนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง เวียดนามกวดเรียบนะครับนะ ขอให้อ้วนๆ มีเนื้อมีหนัง ถ้าเนื้อหนังดีๆ จังซี่ยังขายดีนะครับนะ ล้นข้อขวาง เพิ่นในห้างเขาหลายนะครับ ซื้อขายคึกคักดีพี่น้องนะ ช่วงบ่ายๆ วันศุกร์ราคาก็จะแข็งๆ แน่ เนี่ยถ้ามื้ออื่นมานะครับนะ วันเสาร์มา งัวสูบงัวผอมก็จะ ราคาก็จะถอยลงนะครับ เนี่ยนายห้าง ยังสิไล่งัว กลับนะครับ เอาขอให้อ้วนๆ ขอให้มีเนื้อได้ขายเบิด หน่อยวัวล้นคอกฝากเลยนะครับเด้ นี่ นี่ สุดใจฟาร์มนี่เบอร์ 9 นี่เพิ่นซื้อ 100 หมื่นครับ หมื่นกว่านะครับ เนี่ย แล้วพุ่นก็ร้อยไต่หมื่นนะครับ มันซื้อ โห ไต่หมื่นก็ขายดีครับพี่น้อง วัวผู้นะครับนะ ขอให้เป็นวัวผู้เด้อพี่น้องเด้อนะครับนะ แต่ข้อมูลวันจันทร์เนี่ย ในห้างนะครับ เขาบ่ค่อยเยอะนะครับนะ แล้วก็ปีใหม่นะก็หยุดนำนะครับนะ บอกกันอีกทีก็วันที่เท่าไหร่ 7 8 พุ้นละ 7 8 9 นี่แหละ ประมาณนี้นะครับนะ เวียดนามก็กลับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่เท่าไหร่มื้อนี้ 25 26 27 วันเสาร์ที่ 27 นี่เข้าร้อยเอ็ดเพิ่นก็จะกลับเลยนะครับนะ 5-6 วัน เวียดนามนะครับ มาอีกทีก็เวลา 7 8 พุ้นละนะครับนะ เวียดนาม แล้วงัวอ้วนนี่ ปีใหม่นี่คนซื้อหน่อยนะครับนะ งัวอ้วน แม้กระทั่งงัวผู้กันนะครับ คนซื้อก็บ่เยอะนะครับนะ นายฮ้อยทางอุบลกะวันจันทร์บ่เข้านะครับนะ เข้าบ่หลายนะครับนะ เข้าบ่หลาย อ่ะ เดี๋ยวผมยืนเอาปกคลิปก่อน ล้นคอกฝากเลยนะครับ ร้อยหมื่นกว่าเนี่ย สุดใจฟาร์มซื้อบ้านนะพี่น้องนะ สุดใจฟาร์มนะครับ ร้อยไต่หมื่น จำคนซื้อไว้ พี่น้องประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งราคางัวเพิ่มเติมนะครับ ได้ 16,000 137 38 13 14 เดือน ผู้ เบิ่งท้าย 16,000 ประมาณนี้ เบิ่งเท้านำนี่ ตัวนี้ 18,500 145 พวกนี้ฟันแท้ เพราะงัวปีกว่าเองนี่พี่น้อง 15 16 เดือนค่ะ เต็มที่ บ่เฟ้อบ่ฮอดซ้ำนี่ เพราะน้ำนมแปดเหลี่ยมเลย แต่ตัวนี้ยาวอยู่เด้ 18,500 งัวหลอดสอง เออ เบิ่งท้ายก่อน ลืม เบิ่งท้าย ท้าย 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 อีอ้วนขายเท่าไหร่ก่อนเอ้ย
สองเต็ม
โอ้ เป็นหยังคือบ่จ่าย พอดี
เพิ่นนัดมื้อแลง ว่าสิไปธุระ สิไปส่งงัวเขาอยู่ชุมพร
โอ้ เอา ขายให้ผู้ใดเขาจ่ายติล่ะ 20,000 145 ได้ ซ้ำตัวอาทิตย์ ผมเอามาอาทิตย์ก่อน 20,000 เดี๋ยวเบิ่งท้ายก่อน 20,000 บาท เดี๋ยวเบิ่งตัวแก่ๆ นี่ก่อนเนี่ย สองกว่าอยู่เนาะ นี่ 140
เขียนหัวบินน่ะบ่ โอ้ย
สองได้นะ ตัวผู้ สองเท่าใดขาย ฮะ สองเท่าใดได้เนี่ย
ขายไปให้เพิ่น 25
เออ โอเค อ๋อ
ขายสีขาด
<laughs> จำได้แล้วตัวนี้ ตัวนี้ข้อยจำได้แล้ว <laughs> แม่นตัวที่ ชุดที่ข้อยไปเอาบ่นี่
บ่
ชุดเอาใหม่บ่เอ้ย
ซื้อมาแต่บ้านเจดีย์นี่
โอ้ ว่างๆ ข้อยก็ไปรออยู่คือบ่พ้อเนาะ 25 อ่ะ มาเบิ่งสี่ตัวก่อน